วันนี้ปุ้ยชวนทำเค้กโอริโอวัตถุดิบแค่ 3 อย่างทำง่ายมาก เด็กๆชอบ ใครที่ชอบทานเค้กหรือว่าชอบทานโอริโอมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ปุ้ยจะใช้โอริโอทั้งหมด 3 ห่อใหญ่แบบนี้นะคะ ทั้งหมด 18 ชิ้นค่ะ โอริโอก็หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ตามด้วยนมรสช็อกโกแลต 180 มิลลิลิตร จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ผงฟูครึ่งช้อนชา จากนั้นนำส่วนผสมทุกอย่างมาปั่นให้เข้ากันเลยค่ะ ปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นก็เทใส่ถ้วยฟอยล์เลยค่ะ วาง top ด้วยโอริโอมินิเพื่อเพิ่มความน่ากินนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบสามารถที่จะนำไปนึ่งได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วปุ้ยก็จะเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศาประมาณ 20 นาที หรือจนกว่าขนมจะสุกนะคะ อบเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็น เราก็มาตัดดูเนื้อเค้กข้างในกันเลยค่ะ เราก็จะได้เค้กโอริโอที่รสชาติเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบทานโอริโอต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนหัดทำเค้ก เพราะว่าทำง่ายนะคะ จะอบในหม้ออบหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือจะนำมานึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ เนื้อเค้กชุ่มฉ่ำอร่อยมาก ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ